สวัสดีครับซันนิ่งน้องซันนิ่งกำลังนอน ซันนิ่งครับใจเอ น้องซันนิ่ง น้องซันนิ่งครับมือไม่นิ่งนะคะพอดีไม่ได้เอาไม้เซลฟี่ออกมาด้วยซันนิ่งครับผม ซันนิ่งออกมานี่เลยลูก ซันนิ่งครับผม ซันนิ่งครับ อ้าวมีหาวนอนด้วย <laughs> ซันนิ่งอ้าปาก ซันนิ่งครับ ซันนิ่งครับ ซันนิ่งทำอะไรนี่ ซันนิ่งทำอะไรลูก ซันนิ่ง ซันนิ่งอ้าปาก อ่าซันนิ่ง โอ้ สวัสดี สวัสดีครับซันนิ่งเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวเจ๊ฟ้าอ่าไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มาด้วย <laughs> เดี๋ยวนะคะ ซันนิ่งครับผม โอ้ ซันนิ่ง ตัวมันจิกค่ะตัวนี้มันจะจิกนะคะ ซันนิ่งครับผม ซันนิ่งครับ ซันนิ่งครับผม ซันนิ่งครับผม น้องซันนิ่งครับอันนี้ อีกตัวนะคะอันนี้อีกตัวความน่ารักของเขานะคะ ซันนิ่งครับเจ๊ฟ้ามาเรียกเขา <laughs> ซันนิ่งเจ๊ ซันนิ่งเจ๊ ปล่อยไม่ได้ค่ะตัวนี้มันจิกนะคะตัวนี้น่ะ นกแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะเนาะ นกแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะคะเนาะ ซันนิ่งครับ ซันนิ่งครับผม ซันนิ่งครับผม ซันนิ่ง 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 <laughs> ซันนิ่งครับน่ารักค่ะตัวนี้ก็น่ารักอีกตัวนะคะ อของลูกชายค่ะตัวนี้จะเอามาฝากแม่ไว้อยู่ที่บ้าน แต่ว่าน้องกราฟนั้นก็จะเอาไปด้วยนะคะน้องกราฟยังเอาใส่กล่องไว้อยู่ อาอายุเขาจะต่างกันนะคะอายุเขาจะต่างกันนะคะ ซันนี่ครับ ซันนี่ครับ ดื้อค่ะ ดื้อมากเลยค่ะอันนี้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้าชาแนลค่ะ อ้าวอ้าวพี่เบสตัวนี้มันอ่าออกมาแล้วเนี่ย พี่เบส มันหลุดกรอบออกมาเนี่ย โอ้ออกมาได้แล้ว กลับเอ้ยกลับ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  กลับไปครับ กลับไปครับ กลับ อันนี้กลับกลับค่ะกลับกลับนะคะ กลับกลับอันนี้กลับกลับนะคะอันนี้กลับกลับ เออกลับกลับ กลับกลับหิวค่ะกลับกลับหิวนะคะเขาหิว ยังไม่ได้ให้อาหารเขาค่ะอันนี้กลับกลับนะคะ กลับกลับหิวครับกลับกลับหิวแล้ว อันนี้ซันนิ่งครับซันนิ่งครับ ซันนิ่งครับอันนี้ ซันนิ่งครับ กลับกลับ กลับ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 เอ้ยกลับเอ้ยครับ กลับกลับกลับ กลับ กลับเอ้ยกลับกลับเอ้ยซันนิ่งซันนิ่ง ซันนิ่งครับซันนิ่งเห็นกลับกลับด้วยอ้าวกลับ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  กลับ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  กลับกลับ กลับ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  ซันนิ่ง ซันนิ่งครับผม กลับกลับ กลับครับฟิวบินแล้ว ซันนิ่งครับ ซันนิ่งครับผม ฝากติดตามซันนิ่งด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อนรักสัตว์เลี้ยงเจ๊ฟ้าชาแนล ครับผม